มา วันนี้พาหมักดิน เตรียมปลูก พืชผักสวนครัวเราอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่า หลายอย่างที่เรา เพาะเอาไว้อะ เริ่มโตแล้วนะ แต่เราแบบไม่มีถังจะลงแล้วอะ เลยต้องไปซื้อเพิ่มมาอีก ปลูกเข้าไปค่ะมีแรงปลูกก็ปลูกมันเข้าไป จนกว่าจะไม่มีแรงนี่แหละ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดแรงและหมดอายุไขนะคะ ดูพืชผักสวนครัวเราเนี่ย มันก็อยู่ในถุงดำอย่างเงี้ยนะ ก็แน่นรากเริกแน่นกันหมดแล้วนี่ มี แบบสารพัด ทีนี้ เราก็ทำเหมือนเดิม การหมักดินของเรา สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ แล้วแต่ใครทำยังไงก็ได้นะ ของเราเนี่ยส่วนมากก็จะเนี่ย รองด้วยมะพร้าวสับ ที่ก้นกระถางก่อน เนี่ย มะพร้าว ของเราไปซื้อมา40 โล 60 บาทจะไม่ได้แล้วเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเอาดิน คือ รองด้วยมะพร้าวสับเรียบร้อยแล้วใช่ปะ เราก็จะเอาดินเนี่ย ใส่ ตักดินเนี่ยใส่ไว้ ใส่ไม่ต้องเยอะ พอประมาณ นี่ อันนี้เราเอา น้ำหมักจากเศษอาหารลงเลย เรียบร้อย แล้วนี่3กระถางนี้หมักเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็นี่เลย เทหมักเลย คล้ายๆแบบ เอาปุ๋ยคอกอะไรรองพื้นนะ เนี่ยแต่ของเราเป็นนี่เลย เนี่ยเศษอาหาร ที่หมักแล้วนะ ของเราเป็นเศษอาหารที่หมักแล้ว หมักแล้วเป็นจุลินทรีย์แล้วอะ ไม่ได้เศษอาหารสดๆนะ แต่ถ้าเป็นเศษอาหารสดๆก็ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบ เอาดินกลบแบบนี้ เนี่ย นี่ก็เอาดินกลบ นี่คือการหมักดินของเรา การหมักดินมันดีตรงที่ว่า ไปเติมธาตุอาหารให้ดินน่ะ เป็นการเติมธาตุอาหารให้ดิน หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวเรา จะทำแบบนี้ทุกกระถาง ใครจะเอา ปุ๋ยคอกรองก็ได้ ใช่ไหมหรือเอาเศษอาหารสดๆมารองไว้ก็ได้ แล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็หมักเอาไว้ หมักเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าเขาใช้ความชื้น ในการขยายตัว ประมาณเดือนหนึ่งอะ นับจากวันนี้ไปประมาณเดือนหนึ่ง1 เดือนเราก็สามารถลง ต้นไม้เราได้ ดูทุเรียนก่อน จะเอาไปลงตรงไหนดีทุเรียนหมอนทองเนี่ย ฮะโตวันโตคืนสาเหตุที่เขาโตโตเพราะว่า เนี่ยรากเขาอะออกไปหากิน เดี๋ยวเราพาดูนี่ว่ะ อุ๊ย รากเขาออกแล้ว เห็นไหมรากกิน รากออกหากินแล้ว เนี่ยจะเอาไปลงตรงไหนแล้วเนี่ย ทุเรียนหมอนทองเนี่ยอยู่แถวแถวหม่องนี้แหละ วางไว้ตรงนี้ นู่นนี่นี่นั่นเต้ไปหมดเลยดูเราปักชำไว้เห็นป่ะ ผักวงผักหวาน เนี่ยแล้วก็อยู่ในนี้มานานแล้วแน่นไปละ อยู่ในถุงดำแน่นกันหมดแล้วเนี่ย นานเฉาเว่ยแล้วก็คอยตัดแต่ง เอาใบเขาเนี่ย ไปหมักปุ๋ยนะ เนี่ยหมักทำปุ๋ยได้นะหนานเฉาเว่ย แห้งเชียวดูดูดู ดู แห้งเชียว พาหมักดินแต่พาดูอะไรก็ไม่รู้ สูตรใครสูตรมัน แล้วแต่นะจ๊ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องหมักทิ้งไว้1 เดือน 1 เดือนเต็มๆอ่ะ2 เดือนก็ยิ่งดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่มันนานไป รายงานการปลูกผัก แค่นี้นะ